เสร็จเรียบร้อยข้าวเหนียวมะม่วง อยู่ท้ายๆคลิปนะคะ ที่แม่ปางเข้าครัวทำข้าวเหนียวมะม่วง สวัสดีค่ะ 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 พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกคน แม่ปาง and น้องณลินเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้น้องณลินไปโรงเรียนเรียบร้อย แม่ปางก็เลยมานั่งพูดเล่าอธิบาย Baby Shower จัดขึ้นมาเพื่ออะไร เราจัดขึ้นมาเพื่อเตรียมต้อนรับหลานที่จะเกิดมาแล้วก็จัดปาร์ตี้ให้คุณแม่มือใหม่ เตรียมพร้อมรอต้อนรับเบบีประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ คุณยายค่ะ ก็ให้ญาติพี่น้องให้เพื่อนที่รู้จักมาจัดสรรเตรียมสนุกเฮฮารอต้อนรับเบบีอะไรประมาณเตรียมของเพื่อจะมาฝากให้เบบีที่จะเกิดมาด้วยอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ได้สังสรรค์สนุกสนานก่อนคุณแม่มือใหม่จะคลอดด้วยค่ะ ประมาณอะไรอย่างนี้แหละค่ะ ถ้าไม่คิดไม่ผิดนะ ถ้าแม่ปางอธิบายไม่ผิดนะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ญาติๆ พี่น้องที่มาร่วมงานก็จะได้จัดเตรียมของสำหรับเบบีมาเซอร์ไพรส์ให้คุณแม่ด้วยค่ะ คล้ายๆแบบว่าจัดเตรียมของจัดปาร์ตี้สำหรับเตรียมพร้อมรอรับเบบีเขาก็เลยเรียกว่า baby shower ใช่ไหมคะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าพูดไม่ผิด ถ้าอธิบายไม่ผิดนะคะ ก็ครอบครัวและญาติพี่น้องก็จะได้มาสุขสนุกสนานเฮฮาก่อนแม่จะคลอดด้วยค่ะ อะไรประมาณนี้แหละค่ะ ดูน้องหมานอนสบายเลยค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปตามติดชีวิตครอบครัวแม่ปาง and น้องณลินได้เลยค่ะ ทุกๆวันก็จะประมาณนี้นะคะ ชีวิตในอเมริกาเนาะค่ะ จะเป็นคุณยายแล้ว จะเป็นคุณยายมือใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ รอรับหลานชายในอีกไม่กี่อาทิตย์ในอีกไม่กี่ week ค่ะ ประมาณเดือนหน้า ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ไปกันเลยค่ะ หลานชายนะคะ หลานชาย
น้องหมาขาเจ็บวันเนี้ย เดินกระเพกกระเพกน่าเห็นใจจังเลยนะลูกเนาะ วันนี้หิมะละลายแล้วมองเห็นพื้นดินแล้วค่ะ ดีใจจังเลย มีลมนิดๆนะคะ วันนี้โอ้ยลม
โอ้ยแม่ปางดีใจมากเลย หิมะละลาย น้ำแข็งละลาย มองเห็นสนามหญ้าพื้นดินเนี่ยแม่ปางดีใจมากค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ สุดยอดเลย อยู่กับหิมะน้ำแข็งมาตั้งหลายอาทิตย์เนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ พาน้องหมาออกมาเดินเช่นเก่าค่ะ หมาก็ขาเจ็บเดินกระเพกกระเพกแต่ลิโตนน่าสงสารมากค่ะ
Come on girl โอ้ย เดินหลายลูก มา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 ไปเข้าบ้านพักผ่อนขาเจ็บ เนี่ยค่ะแม่บ้านชอบมาก
Oh, okay.
คุกกี้เจ็บขา โอ้ย เจ็บขา
I didn't say I don't care. I'm talking about.
นึ่งข้าวเหนียว ทำข้าวเหนียวมะม่วงให้ณลินนะคะ เตรียมทำน้ำกะทิมูนข้าวเหนียวนะคะ ก็มีกระป๋องเลยค่ะกะทิกระป๋องแม่บ้านใส่ลงไป ครึ่งกระป๋อง ใส่ลงไปเลยหมดกระป๋องหนึ่งเลยค่ะ เอาข้นๆเลยเนาะ มาเนี่ย ก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลถ้วยหนึ่งแม่บ้านใส่ลงไปละครึ่งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้แล้วก็เอาไปคนให้น้ำตาลละลายนะคะเนาะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะเพื่อนๆค่ะ ข้าวเหนียวสุกแล้วก็เอามาลงนี่เลยค่ะ วันนี้ทำข้าวเหนียวมะม่วงให้ณลินนะคะณลินอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ แม่บ้านก็นึ่งข้าวเหนียวแล้วแม่บ้านก็ทำน้ำกะทิสำหรับ มูนข้าวเหนียวเรียบร้อยค่ะ ข้าวเหนียวสุกก็เอาลงนี่เลยค่ะ ข้าวเหนียว น้องหมาคุกกี้ ณลินรอกิน สวัสดีค่ะคุณลูก ข้าวเหนียวได้นะคะ แม่บ้านก็จะเอาลงในน้ำกะทิเลยค่ะนี่ค่ะแม่บ้านเตรียมน้ำกะทิไว้เรียบร้อยนะคะ เอาลงตอนร้อนๆนี่เลยนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเนาะค่ะกับน้ำกะทิแล้วก็ทิ้งไว้ ให้เพิ่นเหนียวลงไปในน้ำกะทิให้หมดม้วนให้หมดเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ส่วนณลิน นะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะคนให้เข้ากันเนาะค่ะ ให้น้ำกะทิซึมเข้าข้าวเหนียวเนาะค่ะนะซึมเข้าเดี๋ยว มือเดียวไม่ไหวดูค่ะเพื่อนๆค่ะ เม็ดข้าวเหนียวสวยมาก นี่ก็ปิดฝาทิ้งไว้ ให้น้ำกะทิข้าวเหนียว เข้ากันดีเนาะค่ะเนาะนี่เลยสวยมากเลยค่ะ เม็ดเรียงสวยมาก ข้าวเหนียวมะม่วงดูค่ะ เม็ดเรียงสวยมากเลยค่ะ มะม่วงได้ค่ะ เสียที่มะม่วงไม่ค่อยอร่อยเหมือนบ้านเราเนาะค่ะมะม่วงบ่ค่อยแซ่บคือบ้านเราค่ะ เดี๋ยวเสิร์ฟประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เราไม่ราดน้ำกะทินะคะ เพราะว่าแม่บ้านบ่ชอบน้ำกะทิค่ะ เสิร์ฟนี่
ดูค่ะข้าวเหนียวมะม่วง ไม่ราดน้ำกะทินะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวมูนก็มีน้ำกะทิแล้วค่ะ แม่บ้านจะบ่เพิ่มน้ำกะทิราดค่ะ มาแซ่บด้วยกันค่ะ มะม่วงเสียทีมะม่วงบ่ใครแซ่บคือบ้านเฮาแต่ว่าข้าวเหนียวมูนนี่แซ่บมากค่ะ แซ่บหลายค่ะ มาโซยด้วยกัน มาค่ะมาข้าวเหนียวมะม่วง ทำแล้วก็แซ่บๆนำกันค่ะข้าวเหนียวมูนนี่แซ่บมากค่ะมะม่วงนี่เสียทีบ่คือมะม่วงบ้านเราเนาะ นะคะ ข้าวเหนียวมะม่วง อือหือ แค่แตะลิ้นก็แซ่บแล้วค่ะมะม่วง ข้าวเหนียวมูน มาค่ะ อืม นานๆกินทีเนาะค่ะแซ่บมากเลยนายลิ้นถูกใจมากย่างคักอ่ะ ข้าวเหนียวมูนแซ่บๆข้าวเหนียวมูนเนี่ยสุดยอดแต่ว่ามะม่วงเนี่ย พอหายอยากค่ะมะม่วงบ้านเราแซ่บกว่าค่ะ มะม่วงนี่สงสัยมาจากเม็กซิกันหรือฟลอริดาบ่รู้ค่ะ จำบ่ได้บ่ได้ดูในกล้อง อื้อหือ สุดยอด สุดยอดข้าวเหนียวมูน สุดยอดข้าวเหนียวมูนคำใหญ่ๆโตๆ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะฝากคลิปต่อไปของแม่ปรางและน้องณลินด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support และให้กำลังใจแม่ปรางตลอดตลอดทุกๆคลิปที่ลงไปนะคะ บ๊ายบาย